ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนผู้ปลูกสละนะครับ ก็ วันนี้ก็พามาดู สละนะครับที่โดน เพลี้ยนะครับเพลี้ยเขาเรียกว่าเพลี้ยรุมกินน้ำเลี้ยง จาก ช่อดอกนะครับ ช่อดอกที่เราผสมแล้ว แล้วก็ยังไม่บานนะครับ คือในรูป จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือตัวเพลี้ยจะ เกาะเต็มนะครับ แล้วก็มดจะเอาเพลี้ยมาแล้วก็นำดินนะครับ นำดินก็คือ สังเกตว่ามดจะเต็มนะครับ นำดินมากองที่ดอกนะครับ ในรูปก็คือดอกที่เราผสมแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าพอผมเขี่ยนะครับ จะมี เพลี้ยให้เห็นนะครับ พอเขี่ยดินออกนะครับ มันจะเอาดินมา ก็ มดจะเลี้ยงเพลี้ยนะครับ เพื่อ กินน้ำหวานนะครับ จากเพลี้ยนะครับ ก็ ดอกที่ยังไม่บานก็โดนนะครับ ก็ เห็นว่ามด เริ่มแล้วนะครับ มดเริ่มทำการเกษตรแล้วนะครับ คือ เอาเพลี้ยนะครับ ในกรณีจะระบาดนะครับ ก็คือวิธีแก้แบบเบสิก ให้ง่ายหน่อยก็ ผมจะใช้แป้งนะครับ แต่เป็นแป้งตัวนี้นะครับ แป้งสำหรับกำจัดเห็บหมัดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับ คือเป็นเรียกว่า เบาบางนะครับ ก็คือ สามารถ โดนผิวเราได้นะครับไม่อันตราย เพราะว่าเรา จะโรยแป้งตัวนี้บน พวกหมาสุนัขนะครับ ก็คือไม่อันตรายเท่าไหร่ ผมจะใช้แป้งตัวนี้นะครับบีบนะครับ จริงๆก็คือใช้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ มือหนักไปนิดนึงนะครับ ก็คือ บีบเอาเยอะไป ก็คือ โรยให้ทั่วลำต้นและก็ดอกนะครับ เพลี้ยที่แอบอยู่มันจะได้ ตายนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันระบาดเรื่อยๆนะครับ ที่ผมใช้ก็คือเป็น วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะตายแล้วก็มดก็ไม่มายุ่งกับดอกนะครับ ก็คือบีบได้ครับ บีบไปอย่างนี้เลยนะครับ ปกตินิดเดียวก็ได้แล้ว นี่เยอะไปนะครับ ก็ยังมีอีกดอกนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่เลยครับ โดน ก็คือโดนทั้งแถบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขี่ยดินออกนิดนึงนะครับก่อนจะใช้แป้งนะครับ เดี๋ยวแป้งตัวนี้ความชื้น ลงแป้งจะ ละลายลงในดินพวกนี้นะครับ ก็ตามเดิมนะครับคือพอ เขี่ยดินนิดนึงก็ บีบเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็คือ จะได้แล้วครับแบบนี้ ก็บีบไว้เยอะๆนะครับจริงๆผมบีบนิดนึงก็ได้แล้วแต่ว่ามาทำคลิปก็จะได้เห็นชัดๆหน่อย ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวมดจะหายหมดนะครับ แล้วก็เพลี้ยจะตายหมด ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ได้ผลให้นะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นเคมีเบาบางนะครับเราสามารถ สัมผัสผิวเราได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะจางหายไปเองนะครับ ก็ วันนี้ให้ดู วิธีง่ายๆนะครับเดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะลง ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ก็ลงเป็นคลิปง่ายๆก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ